หลายคนอาจจะรู้จักแค่ปลาช่อนและปลาชะโดเท่านั้น แต่รู้หรือไม่ว่าบนโลกใบนี้มีปลาในสกุลปลาช่อนอีกอย่างน้อย สามสิบหก ชนิด ซึ่งรวมถึงปลาช่อนนาที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยด้วย และอาจเป็นเพราะพวกเราเห็นปลาช่อนนาจนชินชา จึงไม่ค่อยจะคิดอะไร แต่หากได้ไปลองส่องดูปลาช่อนชนิดอื่นๆ แล้วกลับมามองดูปลาช่อนนา ก็จะเห็นว่ามันแปลกและไม่เข้าพวกสักเท่าไหร่ และเพื่อให้เนื้อหาทั้งหมดอยู่ในคลิป ผมจึงขอเอาเรื่องของปลาช่อน สามสิบหก ชนิดไว้ที่ท้ายเรื่องด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาช่อนนามันไม่เข้าพวกยังไง ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าปลาช่อนนาคืออะไร ปลาช่อนหรือปลาช่อนนาอยู่ในสกุลชานา ซึ่งเป็นสกุลของปลานักล่าที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด โดยในประเทศไทยมีปลาในสกุลนี้อยู่ แปด ชนิด ซึ่งก็คือปลาช่อน ปลากระสง ปลากั้งหรือปลาก้าง ปลาชะโด ปลากวนหรือปลาช่อนงูเห่าแม่น้ำโขง ปลาช่อนข้าหลวง ปลาช่อนงูเห่า และปลาช่อนดำ ส่วนปลาช่อนแม่ลายังถือว่าเป็นชนิดเดียวกับปลาช่อนนาอยู่ ทั้งนี้ปลาช่อนเป็นปลาที่คนไทยคุ้นเคยมากที่สุดชนิดหนึ่ง อาจเป็นปลาเพียงชนิดเดียวที่สามารถเทียบได้กับปลานิลในแง่ความนิยมในการบริโภคและจำนวนที่พบในตลาด มันเป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ หกสิบ เซนติเมตร แต่ในสมัยนี้ สี่สิบ เซนติเมตรก็เก่งแล้ว เป็นปลาที่มีส่วนหัวค่อนข้างโต รูปร่างทรงกระบอกยาว คีบหางเรียว ปลายมน ปากกว้าง ภายในปากมีฟันเขี้ยวแหลมๆ ลำตัวมีสีดำมะกอกหรือน้ำตาลอ่อน มีลายเส้นทะแยงสีคล้ำๆจางๆตลอดลำตัว หกถึงเจ็ด เส้น ส่วนท้องสีจะออกโทนขาว รูปข้อของปลาช่อนจะมีสีแดงหรือสีส้ม เมื่อโตขึ้นจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ในธรรมชาติสามารถพบปลาช่อนชนิดนี้ได้ทั่วประเทศ ตามแม่น้ำ หนอง คลอง บึง เขื่อน คูน้ำเล็กๆก็สามารถเจอได้เช่นกัน เป็นปลาที่อยู่ได้แม้ในน้ำคุณภาพที่ไม่ดี มีชีวิตอยู่ได้นานมาก แม้จะมีน้ำเพียงเล็กน้อย อาจอยู่ได้นานเกินหนึ่งเดือนหากมีน้ำถึงครึ่งตัว แม้จะไม่ได้กินอะไรก็ตามปลาช่อนนาเป็นปลาช่อนเพียงชนิดเดียวที่ถูกเลี้ยงเป็นปลาเนื้อ จากที่ผมอธิบายไปจะเห็นว่ามันเป็นปลาที่ไม่ได้สวยงามอะไร มันเป็นปลาที่ถูกเลี้ยงเพื่อเป็นปลาเนื้อเพียงอย่างเดียว หลายคนอาจจะคิดว่าปลาชะโดก็ถูกเลี้ยงเป็นปลาเนื้อเพื่อส่งขายต่างประเทศเช่นกัน ซึ่งก็จริง แต่ปลาชะโดก็ยังมีความสวยงามและดุดัน จนมีคนจำนวนมากนำไปเลี้ยงเป็นปลาตู้ด้วย ปลาช่อนเหนือก็เช่นกันนอกจากปลาช่อนนาแล้วปลาช่อนชนิดอื่นคือปลาสวยงาม หลายคนอาจไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วนอกจากปลาช่อนนาแล้วปลาช่อนชนิดอื่นถือเป็นปลาสวยงาม บางชนิดอาจไม่แพง อย่างเช่นปลาก้างและปลาชะโด แต่ทว่าปลาช่อนชนิดอื่นส่วนใหญ่นั้นมีราคาแพง โดยเฉพาะปลาช่อนบาก้าที่มีฉายาว่าจักรพรรดิปลาช่อน ซึ่งแม้แต่ตอนนี้จะมีฟาร์มในประเทศไทยเพาะเลี้ยงได้บ้างแล้ว แต่ตัวเล็กก็ยังมีราคาหลักหมื่นอยู่ดี แน่นอนว่าชนิดอื่นๆก็มีราคาหลายร้อยจนถึงหลายพันบาท และแม้ว่าปลาช่อนเหนือที่ในบางประเทศจะมีการเลี้ยงเพื่อเอาไว้กิน และยังเป็นปลาช่อนที่มีราคาถูก แต่มันก็ยังสวยงามกว่าปลาช่อนนาอยู่ดี ส่วนปลาช่อนนาก็ต้องชั่งกิโลขายอย่างเดียว ปลาช่อนนาคือเจ้าของตำนานถึกเดินบนพื้นดินได้ ในต่างประเทศโดยเฉพาะฝั่งอเมริกา พอพูดถึงปลาช่อนพวกเขาจะนึกถึงปลากินเนื้อที่ทนทานและสามารถไปไหนมาไหนได้บนพื้น แต่ความจริงปลาช่อนส่วนใหญ่ไม่ได้มีคุณสมบัตินี้ เหตุที่พวกเขาคิดว่าปลาช่อนทั้งหมดทำได้ก็เพราะว่าในช่วงแรกที่อเมริกาโดนปลาช่อนลุกลาน ชนิดที่พวกเขาพบคือปลาช่อนนาและปลาชะโด แต่มันก็แค่ช่วงแรกเท่านั้น หลังจากนั้นปลาช่อนนาและปลาชะโดก็ไม่สามารถทนอากาศที่หนาวเย็นได้ ประกอบกับการกำจัดปลาลุกลานด้วยวิธีที่รุนแรงในสมัยนั้น ด้วยเหตุนี้ทั้งปลาช่อนนาและปลาชะโดแทบจะไม่มีหรืออาจจะไม่มีเลยในอเมริกาตอนนี้ แต่เพราะภาพจำและสื่อได้นำเสนอมุมมองว่าปลาช่อนซึ่งพวกเขาเรียกรวมๆว่า Snakehead ทั้งหมดเป็นปลาที่ทนทานพอที่จะไปไหนมาไหนบนพื้นดินได้อย่างสบาย ถึงขนาดมีข่าวว่ามันไปกัดสัตว์บนบกเลยทีเดียว แต่แท้จริงแล้วไอ้คุณสมบัติที่ว่านี้มันมีอยู่ในปลาช่อนนา ปลาช่อนชนิดอื่นเกือบทั้งหมดทำไม่ได้ และถึงจะทำได้ก็เทียบไม่ได้กับสิ่งที่ปลาช่อนนาทำเรื่องปลาช่อนนาย้ายบ่อผมเคยเห็นจะๆอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ยืนตกปลาอยู่ข้างคลองแห่งหนึ่งตอนเช้าตรู่ผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรสักอย่างตกน้ำหลายครั้งก็เลยสงสัยว่าอะไรวะเลยเดินไปดูที่ต้นเสียงที่ขอบตลิ่งซึ่งระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรผมเห็นปลาช่อนกระโดดขึ้นมาจากน้ำแล้วลงมาจอดที่พื้นจากนั้นมันก็กระดึบกระดึบอย่างรวดเร็วมันข้ามมาลงบ่อเลี้ยงกุ้งซึ่งห่างออกมาจากคลองประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็ไม่ได้มาตัวเดียวด้วยเพราะจากการที่ผมเฝ้าดูมันกระโดดขึ้นมาเป็นสิบตัวหลายคนอาจคิดว่าทำไมผมจึงไม่จับปลาช่อนบนบกพอดีผมตกปลาเป็นกีฬาถึงจะตกได้ปลาช่อนก็ปล่อยอยู่ดีส่วนลงไปในบ่อกุ้งก็ดีวันหลังผมจะได้ตกปลาช่อนในบ่อใครเคยเจอภาพแบบนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับปลาช่อนส่วนใหญ่นั้นหายากหรือใกล้สูญพันธุ์แต่ปลาช่อนนาไม่เป็นเช่นนั้นแม้พวกเราจะคิดว่าในบรรดาปลาช่อนทั้งสามสิบหกชนิดปลาช่อนนาที่พบได้ในบ้านเราน่าจะเป็นปลาที่มีถิ่นอาศัยกว้างใหญ่ที่สุดแต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นความจริงเจ้าของตำแหน่งปลาช่อนที่มีถิ่นอาศัยกว้างใหญ่ที่สุดในโลกก็คือปลาช่อนเหนือหรือที่ญี่ปุ่นเรียกว่าไลเงียวปลาช่อนนาเป็นปลาที่พบได้เฉพาะในประเทศไทยและไม่กี่ประเทศในเอเชียใต้ในขณะที่ปลาช่อนเหนือจะพบได้ในซีกโลกเหนือและเอเชียตะวันออกและยังเป็นปลาลุกลานในหลายประเทศและปลาช่อนเหนือนี้เองคือปลาช่อนชนิดหลักที่ลุกลานอเมริกาแต่ถึงอย่างนั้นปลาช่อนก็มีจุดแข็งสุดๆตรงที่มันเป็นปลาที่เลี้ยงในบ่อได้ง่ายกินง่ายโตไวแถมยังหนีเก่งเรื่องที่มันจะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาตินั้นจึงเป็นเรื่องยากบางทีอาจจะต้องรอให้ปลาช่อนเหนือสูญพันธุ์จึงจะถึงคิวปลาช่อนนาส่วนชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดโดยเฉพาะในประเทศอินเดียอีกไม่นานก็คงเหลือแต่ในตู้ปลาและความไม่เข้าพวกของปลาช่อนนาก็เป็นประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูข้อมูลของปลาช่อนทั้ง สามสิบหก ชนิด โดยจะเรียงตามลำดับความหายาก ปลาช่อนในสกุลนี้เท่าที่สามารถยืนยันได้ในตอนนี้ก็มีมากถึง สามสิบหก ชนิด ต่อไปเรามาดูอันดับปลาช่อน สามสิบหก ชนิดที่หายากที่สุดในโลกกันเลยดีกว่าอันดับที่ สามสิบหก ปลาช่อนหรือปลาช่อนนา คือปลาช่อนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เรื่องราวความน่ากลัวของปลาช่อนตายยากและเดินไปตามพื้นได้ ทั้งหมดเริ่มต้นจากปลาช่อนชนิดนี้ ในธรรมชาติสามารถพบปลาช่อนชนิดนี้ได้ทั่วประเทศไทย ต่างประเทศพบในเอเชียใต้ พม่า และอินโดนีเซีย และอาจพบได้ในอีกหลายประเทศในฐานะสัตว์ต่างถิ่น จัดเป็นปลาที่อดทนมากๆ พบได้ในแหล่งน้ำจืดเกือบทุกแหล่ง แม้แต่ในน้ำกร่อยก็อาจเจอได้ มีชีวิตอยู่ได้นานมากแม้จะมีน้ำเพียงเล็กน้อย อยู่ได้นานนับเดือนหากมีน้ำถึงครึ่งตัวปลา สถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สามสิบห้า ปลาช่อนเหนือ ปลาช่อนเหนือเป็นปลาช่อนขนาดใหญ่ที่ยาวได้ถึง เก้าสิบ เซนติเมตร มีนิสัยดุร้าย กินอาหารไม่เลือก ปรับตัวให้เข้ากับถิ่นที่อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี เป็นปลาที่พบกระจายพันธุ์ในซีกโลกเหนือ และเอเชียตะวันออก เช่น ในรัสเซีย คาบสมุทรเกาหลี จีน และญี่ปุ่น ปัจจุบันพบได้มากมายในฟลอริดา ในฐานะสัตว์รุกราน สถานะปัจจุบันคือความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สามสิบสี่ ปลาช่อนมาคูราต้า ปลาช่อนมาคูราต้าจัดเป็นปลาช่อนขนาดกลาง ยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีรูปร่างและลายคล้ายกับปลาช่อนเหนือที่มีขนาดใหญ่และก้าวร้าวกว่า แต่จุดแตกต่างคือ ปลาช่อนมาคูราต้าจะมีทรงที่ป้อมกว่าและลายจะสว่างกว่า ปลาชนิดนี้ถือเป็นปลาถิ่นของประเทศจีน แต่ก็พบได้ในเกาหลี เวียดนาม ไต้หวัน จัดเป็นสัตว์รุกรานที่พบได้มากในอเมริกา สถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สามสิบสาม ปลาช่อนด่าง ปลาช่อนด่างยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เป็นปลาช่อนที่ทนทาน อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่หลากหลาย เช่น หนองน้ำ สระน้ำ คลอง และในน้ำก่อยก็อยู่ได้อย่างสบาย จัดเป็นปลาช่อนที่มีถิ่นอาศัยกว้างใหญ่มาก พบในอนุทวีปอินเดียและพื้นที่ใกล้เคียง ตั้งแต่อัฟกานิสถาน ปากีสถาน อินเดีย ศรีลังกา เนปาล บังกลาเทศ พม่า และทิเบต เป็นปลาช่อนที่ค่อนข้างโชคดี เนื่องจากถิ่นอาศัยส่วนใหญ่ห่างไกลความเจริญ ภัยคุกคามที่สำคัญต่อสายพันธุ์จึงน้อย แต่ก็ยากที่จะสำรวจ สถานะปัจจุบัน ความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สามสิบสอง ปลาชะโด ปลาชะโดเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสกุลปลาช่อน อาจยาวได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ในไทยไม่นิยมนำมาประกอบอาหาร แต่เป็นที่นิยมในเกมกีฬาตกปลาเป็นอย่างมาก จัดเป็นปลาที่มีชื่อเสียงมากในต่างประเทศ เนื่องจากเป็นปลาที่ดุดัน ตกสนุก และเพราะความดุดัน ตัวใหญ่ สีสวย จึงทำให้ในบางประเทศนิยมนำปลาชะโดไปเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม โดยข้อดีของปลาชะโดอย่างหนึ่งคือ พวกมันไม่ค่อยจะตีกันเอง แม้ว่าจะถูกเลี้ยงรวมกันหลายตัวก็ตาม ปลาชะโดเป็นปลาที่พบได้ในแหล่งน้ำเกือบทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเขื่อน อ่างเก็บน้ำ คลอง แม่น้ำ และยังพบได้ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย อินโดนีเซีย ตอนใต้ของจีนและในประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดเป็นปลานักล่าที่อยู่ในระดับบนของห่วงโซ่อาหารเป็นปลาที่สามารถไล่ล่าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าได้สถานะปัจจุบันคือความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สามสิบเอ็ด ปลากระสง ปลากระสงเมื่อเทียบกับปลาช่อนนาแล้วถือว่าพบได้ยากกว่ามากและแม้จะบอกว่าพบเจอได้ทั่วไปในแหล่งน้ำของไทยแต่ก็ไม่ใช่ปลาที่พบได้ง่ายๆปลากระสงจะยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรในปลาขนาดใหญ่จะมีพื้นลำตัวสีน้ำตาลและลายสีดำหรือสีน้ำตาลเทาทั่วตัวที่ข้างแก้มมีแต้มสีคล้ำใหญ่ดูคล้ายดวงตามีแถบสีคล้ำตามแนวยาวพาดตั้งแต่หน้าลูกตาไปจนถึงกลางลำตัวบนตัวมีลายประดำด่างเป็นปลาที่พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยในต่างประเทศพบในกัมพูชาเวียดนามลาวมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ชอบอยู่บริเวณน้ำนิ่งมักจะปะปนอยู่กับปลาช่อนชนิดอื่นและเพราะเป็นปลาที่มีลายสวยแบบดิบๆจึงถูกจับมาขายเป็นปลาสวยงามอีกด้วยสถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สามสิบ ปลากั้งอินเดีย ปลากั้งอินเดียมีรูปร่างและขนาดคล้ายกับปลากั้งบ้านเราและมักเอาข้อมูลไปรวมกันเป็นปลาชนิดเดียวกันอีกด้วยแต่ปลากั้งอินเดียจะมีลำตัวที่ป้อมสั้นกว่ามีจำนวนเกล็ดที่ใต้ขากรรไกรล่างทั้งสองข้างเกล็ดเดียวมีขอบใต้ดวงตาสีแดงสีสันบนลำตัวมีความหลากหลายเช่นเดียวกับปลากั้งพบกระจายพันธุ์ในภูมิภาคเอเชียใต้ในอินเดียบังกลาเทศปากีสถานไปจนถึงตอนใต้ของประเทศจีนสถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ ชนิดที่ ยี่สิบเก้า ปลากั้ง ปลากั้งหรือปลาก้างจัดเป็นปลาช่อนขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทยสมัยก่อนปลากั้งเป็นปลาที่ขึ้นชื่อในเรื่องความหาง่ายพบได้ทั่วไปในแหล่งน้ำทั่วประเทศเป็นปลาที่ตะกละมากๆหากคุณโยนเหยื่อลงไปปลากั้งจะเป็นปลาตัวแรกที่เข้ามากินเหยื่อแต่มาถึงยุคนี้ปลากั้งถือเป็นปลาที่หายากขึ้นมากซึ่งจะพบได้เฉพาะในแหล่งน้ำที่สะอาดซึ่งปกติจะเจอในป่าหรือใกล้ป่าแอ่งน้ำลำธารแม่น้ำสาขาย่อยขนาดเล็กหรือบริเวณน้ำสะอาดรอบๆภูเขาเป็นปลาช่อนเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถอยู่บริเวณแก่งน้ำที่มีกระแสน้ำไหลแรงจัดได้สถานะปัจจุบันคือความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ ยี่สิบแปด ปลาช่อนงูเห่า ปลาช่อนงูเห่าเป็นปลาที่มีลักษณะแตกต่างกันตามแหล่งอาศัยและยังมีชื่อวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายโดยในแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ในช่วงแรกๆจะให้ปลาช่อนงูเห่าที่พบในไทยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าชานามารูเรียสและยังเอาปลากวนหรือปลาช่อนงูเห่าแม่น้ำโขงและปลาช่อนงูเห่าอินเดียเข้าไปด้วยแต่หากอ้างอิงจากข้อมูลในหนังสือปลาน้ำจืดไทยของดอกเตอร์นนท์ผานิชวงศ์ได้ให้ปลาช่อนงูเห่าที่พบในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแม่กองสารวินมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าชานาอโรไรอาตาซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นชนิดเดียวกับที่รุกรานในฟลอริดาด้วยเหตุนี้มันจึงมีเยอะมากๆในฟลอริดา สำหรับปลาช่อนงูเห่าชนิดนี้มีความยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร มีลำตัวกลมยาวกว่าปลาช่อนนาอย่างเห็นได้ชัด ในปลาขนาดเล็กลำตัวจะมีสีน้ำตาลและมีแถบสีดำอยู่ด้านข้าง มีจุดขนาดใหญ่อยู่ที่โคนหางซึ่งเรียกว่าดอกจัน แต่จุดจะจางลงไปเรื่อยๆตามอายุของปลา ในปลาขนาดกลางท้องจะเป็นสีเหลือง มีจุดประสีขาวบริเวณครีบ ทั้งนี้ประชากรปลาช่อนงูเห่าที่พบในแม่น้ำสารวิน จะมีลายบนลำตัวมากกว่าประชากรที่พบในแม่น้ำแม่กลองและเจ้าพระยา ส่วนปลาช่อนงูเห่าที่พบในเขื่อนจะเหมือนกับที่พบในเจ้าพระยา สถานะปัจจุบันคือความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ปลาช่อนข้าหลวง ปลาช่อนข้าหลวงหรือปลาช่อนทอง เป็นปลาช่อนราคาแพงและสวยที่สุดในประเทศไทย มีลักษณะคล้ายกับปลาช่อนงูเห่า แต่รูปร่างจะป้อมสั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด มีความยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร เมื่อยังเป็นลูกปลาตัวเล็กๆ ลำตัวจะมีสีน้ำตาลและมีแถบสีส้มอยู่ที่ข้างลำตัว ในปลาที่โตเต็มวัย ท้องจะเป็นสีเหลืองและมีแถบลายเฉียง ซึ่งประกอบไปด้วยเกล็ดสีดำและเทา ในประเทศไทยพบปลาช่อนชนิดนี้เฉพาะในภาคใต้ตอนล่างเท่านั้น นอกจากนี้ยังพบได้ที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย แต่ปลาช่อนข้าหลวงที่พบได้ในเขื่อนรัชประภาของไทย จะมีสีเหลืองที่สดสวยกว่าปลาช่อนข้าหลวงที่พบได้มากในประเทศเพื่อนบ้าน สถานะปัจจุบันคือความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ ยี่สิบหก ปลาช่อนพนอ ปลาช่อนพนอเป็นปลาช่อนขนาดเล็กที่ได้รับการอธิบายใหม่เมื่อปีพศสองห้าสี่หนึ่ง เป็นปลาที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร แม้ว่าปลาช่อนชนิดนี้จะมีสีไม่สวยสดใส แต่ก็เหมาะสำหรับการเลี้ยงในตู้ เนื่องจากมีนิสัยค่อนข้างรักสงบ เป็นปลาที่พบได้ในแม่น้ำอิระวดีและแม่น้ำสะโตงประเทศพม่า สถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ ยี่สิบห้า ปลากวน ปลากวนหรือปลาช่อนงูเห่าแม่น้ำโขง ยาวได้ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร มีลักษณะโดยรวมคล้ายกับปลาช่อนงูเห่าชานาโรนิเนทัส และปลาช่อนงูเห่าชานามาเรียส แต่จะต่างกันตรงที่ส่วนท้องจะเป็นสีเหลืองจนโตเต็มวัย พบกระจายพันธุ์เฉพาะในลุ่มแม่น้ำโขง ปลากวนพบได้ยากมากในประเทศไทย แต่อาจจะหาได้ง่ายกว่าในประเทศเพื่อนบ้าน มักถูกจับส่งขายเป็นปลาสวยงาม แต่ก็มีราคาค่อนข้างแพงสถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ปลาช่อนคีบดำ ปลาช่อนคีบดำเป็นปลาช่อนขนาดใหญ่ที่ยาวได้ถึง หกสิบห้า เซนติเมตร มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินโดนีเซีย พบครั้งแรกในปีพศสองสามเก้าแปด ในแม่น้ำกาปูวัส เป็นปลาที่ดูคล้ายกับปลาช่อนข้าหลวง แต่ปลาช่อนคีบดำจะไม่มีดอกจันและไม่มีเกล็ดสีขาวแต่หากเป็นตัวที่มีเกล็ดสีขาวจะมองเห็นเป็นจุดสีขาวเล็กน้อย สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ ยี่สิบสาม ปลาช่อนพม่า ปลาช่อนพม่าเป็นปลาช่อนขนาดเล็กที่มีสีใกล้เคียงกับปลาก้างที่พบได้ในไทยหรือในอินเดีย มีถิ่นกำเนิดทางตอนเหนือของประเทศพม่า พบเฉพาะที่ต้นน้ำของแม่น้ำอิระวดีทางตอนเหนือของพม่า เป็นสายพันธุ์ที่รู้จักน้อย และยังไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ในสภาพกักขัง สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ ยี่สิบสอง ปลาช่อนอินเล ปลาช่อนอินเลเป็นปลาช่อนขนาดเล็กที่ยาวได้ประมาณ สิบหก เซนติเมตร เป็นปลาช่อนเฉพาะถิ่นของทะเลสาบอินเลในประเทศพม่า แม้ปลาช่อนชนิดนี้จะเป็นที่รู้จักในหมู่นักเลี้ยง แต่ก็ไม่มีข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับปลาชนิดนี้มากนัก สถานะปัจจุบันใกล้ถูกคุกคาม อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ปลาช่อนออรัม ปลาช่อนออรัมเป็นหนึ่งในปลาช่อนชนิดใหม่ที่เพิ่งจะถูกระบุตัวได้ในปีพ.ศ. สองห้าห้าเก้า เป็นปลาช่อนขนาดเล็กที่คล้ายกับปลาก้างที่พบในไทย ถูกพบครั้งแรกในระบบระบายน้ำของแม่น้ำคันพุรี รัฐมินิโซรัม ประเทศอินเดีย เป็นปลาที่มีสีสันสด โดยเฉพาะครีบอกจะเป็นสีส้ม สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพออันดับที่ ยี่สิบ ปลาช่อนออเรนติ ปลาช่อนออเรนติเป็นปลาที่ยาวได้ หกสิบ เซนติเมตร มีลักษณะทั่วไปคล้ายกับปลาช่อนบาก้า แต่มีหัวโตและแบนกว่า เป็นปลาช่อนที่สวยมาก พบในแม่น้ำรามบุตรา ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำพรหมบุตร ทางตอนเหนือของรัฐอัสสัมและรัฐอรุณาจัลประเทศอินเดีย ในอดีตเป็นปลาที่หายากมากๆ แต่ในตอนนี้สามารถเพาะขยายพันธุ์ในตู้ได้แล้ว แต่ในธรรมชาติก็หาได้ยากมากอยู่ดี ปลาช่อนออเรนติในธรรมชาติจะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่เป็นป่าดิบชื้นและมีอุณหภูมิสูงในช่วงฤดูร้อน มันเป็นปลาที่สามารถขุดโพรงตามโคนรากไม้ได้ลึกถึง สอง เมตร ทั้งนี้ก็เพื่อหนีความแห้งแล้งและความหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาว ก่อนจะกลับขึ้นมาหากินอีกครั้งและสืบพันธุ์ในช่วงฤดูฝน สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ สิบเก้า ปลาช่อนปลาดาริส ปลาช่อนปลาดาริส เป็นปลาช่อนขนาดเล็กที่ยาวได้ประมาณ สิบสี่ เซนติเมตร เป็นปลาที่เพิ่งได้รับการอธิบายไปเมื่อปีพ.ศ. สองห้าห้าเก้า โดยก่อนหน้านั้นมันเป็นที่รู้จักในชื่อชันนาทูรูบู พบในคาซีฮิล รัฐเมฆาลัย ประเทศอินเดีย เป็นปลาช่อนที่ยังไม่ได้รับการอนุกรมวิธานอย่างถูกต้อง สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ สิบแปด ปลาช่อนเอเชียติก้า ปลาช่อนเอเชียติก้าจัดเป็นปลาช่อนที่สวยมาก ยาวได้ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร เป็นปลาช่อนที่ได้รับความนิยมในตลาดปลาสวยงาม และมีการผสมในแหล่งเพาะเลี้ยง เป็นปลาช่อนที่พบได้ยากในธรรมชาติ พบกระจายพันธุ์ในแถบตอนกลางและตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี และแม่น้ำสวินในมณฑลกวางซีและกวางตุ้ง ประเทศจีน สถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สิบเจ็ด ปลาช่อนสจวต ปลาช่อนสจวต ยาวได้ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เป็นปลาช่อนที่มีสีสันสวยงาม จึงนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามและถูกนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่บ้าง พบในลุ่มน้ำพรหมบุตรในอินเดียและบังกลาเทศ แถบตะวันออกของเทือกเขาหิมาลัยในอินเดียและเนปาล สถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สิบหก ปลาช่อนพัชรา ปลาช่อนพัชราเป็นปลาช่อนที่สวยงามมากชนิดหนึ่ง มีความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร เป็นปลาช่อนที่ไม่ค่อยดุร้ายหรือก้าวร้าว พบในต้นน้ำของรัฐยะไข่ประเทศพม่า ถูกอธิบายลักษณะทางอนุกรมวิธานพร้อมๆกับปลาช่อนออนาติพินิส ซึ่งพบในพม่าและมีลักษณะคล้ายคลึงกัน สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ สิบห้า ปลาช่อนดำ ปลาช่อนดำยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีรูปร่างเหมือนกับปลาช่อนนา แต่มีลำตัวที่ผอมเพรียวกว่า หัวโต ตาสีดำ และแม้จะชื่อว่าปลาช่อนดำ แต่ก็ไม่เสมอไปที่จะตัวสีดำเหมือนกับชื่อ เพราะสีลำตัวค่อนข้างแปรปรวน ตั้งแต่สีน้ำตาลซีดจนถึงสีน้ำตาลเข้ม จุดสังเกตสำคัญของปลาช่อนชนิดนี้ที่ทำให้แยกออกจากปลาช่อนนาหรือปลาช่อนชนิดอื่นๆ คือ ที่ขอบของครีบจะเป็นสีขาว ปลาช่อนดำเป็นปลาที่ก้าวร้าวพบได้น้อยมากในประเทศไทย เนื่องจากจะพบได้เฉพาะที่ป่าพุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาสและแม่น้ำโกรกเท่านั้น ในต่างประเทศพบได้ในอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ สถานะปัจจุบัน ความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สิบสี่ ปลาช่อนบารัม ปลาช่อนบารัมเป็นปลาขนาดเล็ก ยาวได้ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตร เป็นปลาช่อนที่ถูกคิดว่าเป็นปลาช่อนดำมาเป็นเวลานาน แต่ถึงอย่างนั้นการแยกพวกมันออกมาด้วยการมองนั้นก็ยาก แต่ยังสามารถแยกได้เมื่อปลาช่อนบารัมที่โตเต็มวัย จะมีจุดสีดำเป็นจำนวนมากตลอดลำตัว ในขณะที่ปลาช่อนดำนั้นไม่มี และปลาช่อนดำก็มีสีขาวที่ขอบครีบด้วย พบอาศัยบนเกาะบอร์เนียว รัฐสารวัก และทางตะวันตกของรัฐชาบาในมาเลเซีย สถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สิบสาม ปลาช่อนออนาติ ปลาช่อนออนาติเป็นปลาช่อนที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งที่พบได้ในรัฐยะไข่ประเทศพม่า มีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร โดยปลาช่อนชนิดนี้มีจุดสีดำขนาดใหญ่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ จุด ซึ่งมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปลาช่อนพัชรา แต่ปลาช่อนพัชราจะมีจุดที่เล็กกว่ามาก สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ สิบสอง ปลาช่อนแอนดริว ปลาช่อนแอนดริวเป็นปลาช่อนขนาดเล็ก มีความยาวเต็มที่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ในอดีตปลาช่อนชนิดนี้มักถูกพบปะปนกับปลาช่อนเจ็ดสี พบในบึงเรบรากุรีประเทศอินเดียเท่านั้น สถานะปัจจุบันความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ สิบเอ็ด ปลาช่อนออเรียนตาลิส ปลาช่อนออเรียนตาลิส เป็นปลาช่อนขนาดเล็ก จำพวกปลาช่อนแคะ ยาวได้ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร มีลักษณะคล้ายกับปลาก้างที่พบในไทยหรือปลาก้างอินเดีย เป็นปลาช่อนที่พบได้ในศรีลังกาเท่านั้น สถานะปัจจุบันมีความเสี่ยง อันดับที่ สิบ ปลาช่อนอริสโตนี ปลาช่อนอริสโตนีเป็นปลาช่อนที่เพิ่งได้รับการอธิบายเมื่อเดือนธันวาคมปีพศ สอง ห้าหกสาม มีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร มีรูปร่างคล้ายกับปลากั้งที่พบในไทย แต่สีของปลาช่อนชนิดนี้จะเป็นสีฟ้าสดใสตลอดลำตัว หรืออาจได้เจอกับตัวที่มีสีเขียวอมฟ้า พบครั้งแรกในรัฐเมฆาลัย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย อาศัยในแหล่งน้ำไหลเอื่อยๆ ซึ่งคล้ายกับปลากั้งและชอบอยู่ในน้ำที่อุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียส เป็นปลาที่ชอบแอบอยู่ตามแก่งหิน ก้อนหิน มันจะมีสีสวยเป็นพิเศษหากอยู่ในน้ำที่เย็น เริ่มมีการนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามแล้ว สถานะปัจจุบันคือ ข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ เก้า ปลาช่อนจุดอินโด ปลาช่อนจุดอินโดมีความยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร เมื่อปลาโตขึ้นหัวจะแหลม แต่ส่วนลำตัวจะกลมป้อมคล้ายกับปลาชะโดบ้านเรา มีลักษณะเด่นคือ มีจุดสีดำที่ล้อมด้วยวงกลมสีส้มกลมคล้ายกับดวงตาขนาดใหญ่ พบกระจายพันธุ์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตรา และยังพบในแถบตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะบอร์เนียว สถานะปัจจุบันคือใกล้ถูกคุกคาม อันดับที่ แปด ปลาช่อนจุดน้ำเงิน ปลาช่อนจุดน้ำเงินมีขนาดประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตร เป็นปลาช่อนหายากที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปลาช่อนดำ มีถิ่นกำเนิดที่เกาะสุมาตรา และอาจจะพบได้ในคาบสมุทรมาเลเซียและบอร์เนียว ชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่นิ่งที่มีสีแดงดำ และเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่ เจ็ด ปลาช่อนบานคาน ปลาช่อนบานคานมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร มีลักษณะคล้ายกับปลากระสง แต่หัวจะไม่เรียวแหลมเหมือนกับปลากระสง และมีรูปร่างลำตัวค่อนข้างกลม และมีทรงกระบอกมากกว่า เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในป่าพุที่มีค่า พี เอช ไม่เกิน สี่ พบกระจายพันธุ์อยู่ทางตอนใต้ของมาเลเซีย เกาะสุมาตรา เกาะกาลิมันตัน และเกาะบังกาในอินโดนีเซีย สถานะปัจจุบันใกล้ถูกคุกคาม อันดับที่ หก ปลาช่อนเชล ปลาช่อนเชลเป็นปลาช่อนที่มีความสวยงามเช่นเดียวกับปลาช่อนบาก้า แต่มันจะมีขนาดเพียง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเล็กกว่ามาก แต่ถึงอย่างนั้นปลาช่อนชนิดนี้ก็เป็นหนึ่งในปลาช่อนที่หายากที่สุดในโลก พบได้เฉพาะในแม่น้ำเชล ซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำพรหมบุตร และจะอาศัยอยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิค่อนข้างอุ่นประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สถานะปัจจุบันมีความเสี่ยงต่ำ อันดับที่ ห้า ปลาช่อนสายรุ้ง ปลาช่อนสายรุ้งจัดเป็นปลาช่อนขนาดเล็กเช่นเดียวกับปลากั้ง ยาวได้ไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร ได้ชื่อว่าเป็นปลาช่อนขนาดเล็กที่มีสีสันสวยงามมากที่สุด เป็นปลาช่อนที่มีถิ่นกำเนิดในลุ่มแม่น้ำพรหมบุตรในรัฐอัสสัมประเทศอินเดีย สถานะปัจจุบันใกล้ถูกคุกคาม อันดับที่ สี่ ปลาชะโดอินเดีย ปลาชะโดอินเดียมีลักษณะคล้ายกับปลาชะโดที่พบในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์รวมทั้งไทย มันถูกพบครั้งแรกและอนุกรมวิธานโดยฟรานซิสเดย์ นักมีนวิทยาชาวอังกฤษ เมื่อปีพศ สอง สี่ศูนย์แปด ตัวอย่างแรกเก็บได้จากปากแม่น้ำโคชิน และถูกเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นชนิดเดียวกับปลาชะโด ทำให้ชื่อนี้กลายเป็นชื่อพ้องกับปลาชะโดมาโดยตลอด จนในปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ ได้มีการศึกษาใหม่ จึงพบว่าแท้จริงแล้วเป็นปลาช่อนชนิดใหม่ ปลาชะโดอินเดียเมื่อเทียบกับปลาชะโดที่พบในไทย จะมีลักษณะส่วนหัวและจะงอยปากด้านบนที่ลาดยาวกว่า เมื่อเทียบขนาดของส่วนหัวโดยวัดจากปลายปากไปจนถึงช่องปิดเหงือก และเทียบกับความยาวลำตัวจะพบว่าปลาชะโดอินเดียจะมีส่วนหัวยาวกว่าปลาชะโดเล็กน้อย และมีรูปร่างที่ป้อมสั้นกว่า โดยปลาชะโดอินเดียจะยาวได้ประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ซึ่งเล็กกว่าปลาชะโดมาก แต่ปลาชะโดอินเดียจะมีพัฒนาการของลวดลายและการเจริญเติบโตที่เร็วกว่า นอกจากนี้ยังพบว่ามีพฤติกรรมที่ดุร้ายก้าวร้าวกว่าเล็กน้อย ปลาชะโดอินเดียจัดเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้เฉพาะภาคตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรอินเดียเท่านั้น จัดเป็นปลาที่มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์เนื่องจากการแพร่กระจายพันธุ์ที่จำกัดและการคุกคามของมนุษย์ สถานะปัจจุบันมีความเสี่ยง อันดับที่สาม ปลาช่อนน็อก ปลาช่อนน็อกเป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร จากรายงานระบุว่ามีตัวอย่างปลาเพียง เจ็ด ตัว ซึ่งเก็บมาจากมณฑลกวางซีทางตอนใต้ของประเทศจีน โดยปลาช่อนน็อกนั้นต่างจากปลาช่อนในสกุลเดียวกันทั้งหมด ตรงที่ไม่มีครีบเชิงกราน และมีหัวที่เล็ก ลำตัวยาวกลม เป็นปลาช่อนที่มีสีน้ำตาลจนถึงสีดำ มีจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่ว มีแถบสีดำยื่นยาวถึงแค่ครึ่งบนของลำตัว แต่ก็มีบางตัวที่มีแถบยื่นยาวลงมาถึงครึ่งล่างของลำตัว มีจุดสีดำขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่ที่โคนหาง จัดเป็นปลาช่อนชนิดที่พบได้ยากมากในธรรมชาติ แต่ก็เริ่มมีให้เห็นในตลาดปลาสวยงาม สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่สอง ปลาช่อนบาก้า ปลาช่อนบาก้ายาวได้ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร เป็นปลาที่มีสีสันสวยงามจนได้ฉายาว่าจักรพรรดิปลาช่อน เป็นปลาที่มีสีสันหลากหลาย มีสีเขียวและเหลืองประกอบกับจุดสีดำและแดงกระจายทั่วบริเวณส่วนหัว ลำตัวและครีบ ส่วนหัวจะมีขนาดโต และปากก็กว้างมาก พบในแม่น้ำพรหมบุตรและแม่น้ำคงคาในรัฐอัสสัม และรัฐเบงกอลตะวันตกในประเทศอินเดีย และบางส่วนของประเทศบังกลาเทศปลาช่อนบาก้าจัดเป็นหนึ่งในปลาช่อนหายากที่สุดในโลก จึงทำให้เป็นปลาที่สวยงามและมีราคาแพงมากที่สุดชนิดหนึ่งเช่นกัน สำหรับในประเทศไทย เป็นปลาที่มีการนำเข้ามาจำหน่ายเพียงไม่กี่ตัว สถานะปัจจุบัน ข้อมูลไม่เพียงพอ อันดับที่หนึ่ง ปลาช่อนนิงบิน ปลาช่อนนิงบิน เป็นปลาช่อนที่แทบจะไม่มีคำอธิบายอะไรเกี่ยวกับมัน เท่าที่รู้คือเป็นปลาช่อนที่ยาวได้ถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตร หากมองจากตัวอย่างจะพบว่าเป็นปลาที่มีสีส้มสดที่ปลายครีบและที่หาง มีรูปร่างคล้ายกับปลาก้างแต่ตัวใหญ่กว่า เป็นปลาที่พบได้ในเวียดนาม จังหวัดนิมบิง ในตอนนี้ปลาช่อนชนิดนี้เกือบจะเป็นปลาช่อนที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง เนื่องจากไม่มีภาพถ่ายขณะมีชีวิตและภาพของตัวอย่างที่ตายแล้วก็มีเพียงภาพเดียว มันจึงกลายเป็นปลาช่อนชนิดที่หายากที่สุดในโลก สถานะปัจจุบันข้อมูลไม่เพียงพอ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องทำไมปลาช่อนนาไทย จึงไม่เข้าพวกกับปลาช่อนอีก สามสิบห้า ชนิด สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย